เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยถึงไม่มีขนเต็มตัวเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆ ในขณะที่ญาติของเราอย่างเช่นชิมแปนซี ลิงกอริลลาหรือลิงโบโนโบกลับมีขนอยู่เต็มตัว ในขณะที่เรามีเพียงแค่ขนเป็นหย่อมๆ เช่น คิ้ว หรือว่าผม ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องปัญหาการไว้ผมทรงนักเรียนทำให้ผมเกิดความสงสัยว่า ผมอ่ะมันจำเป็นกับชีวิตเราไหม การจะไขคำตอบนี้ได้ เราต้องย้อนเวลาไปเมื่อหลายล้านปีก่อนที่ทวีปแอฟริกา ในสมัยที่อุณหภูมิของโลกนี้ยังไม่เป็นอย่างปัจจุบันนี้ ในสมัยนั้น ทวีปแอฟริกายังคงมีสภาพภูมิประเทศเป็นป่าที่เขียวขจี นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าบรรพบุรุษของเรานั้นเป็นลิงไร้หางที่อาศัยอยู่บริเวณชายขอบป่าเหล่านั้นนั่นเองครับซึ่งพวกเขาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ มีขนเต็มตัวเหมือนลิงทั่วไปที่เรารู้จักกัน แล้วก็ใช้ชีวิตในป่าด้วยการหาผลไม้กิน คนพวกนี้ก็มีหน้าที่เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆนะครับ ก็คือมีไว้รักษาอุณหภูมิของร่างกาย มนุษย์ของเรานั้นเป็นสัตว์เลือดอุ่น พอสัตว์เลือดอุ่นเนี่ย อุณหภูมินั้นสำคัญมาก การที่ร่างกายร้อนเกินไป หรือเย็นเกินไป ก็จะทำให้ร่างกายป่วย และอาจจะถึงขั้นตายได้ แต่เมื่อประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านปีที่แล้ว ภูมิอากาศของโลกเราก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาครับทำให้ป่าอันเขียวขจีที่อยู่แอฟริกานั้น ได้แปรสภาพกลายเป็นทุ่งหญ้าแบบทุ่งหญ้าสวาน่าที่เราเห็นในหนังเรื่อง Lion King ทำให้เหล่าลิงที่อาศัยอยู่บริเวณชายป่านั้น เหลือทางเลือกอยู่สองทาง นั่นก็คือเดินทางเข้าไปในป่า หรือว่าปรับตัวเพื่อจะใช้ชีวิตอยู่ในทุ่งหญ้าสวาน่าได้ ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่จะกลายเป็นมนุษย์ในอนาคตนั้น เขาเลือกอย่างที่สองก็คือยอมที่ปรับตัว แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ในทุ่งหญ้าครับ คราวนี้แหละครับถึงการที่ต้องปรับตัวกันยกใหญ่ เพราะว่าการใช้ชีวิตในทุ่งหญ้านั้น แตกต่างจากในป่าโดยสิ้นเชิง อากาศที่ร้อนกว่า การหาอาหารที่เปลี่ยนแปลงไป อากาศที่ร้อนนี้ทำให้ขนที่ปกคลุมตามร่างกายนั้น ไม่สามารถทำงานได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว และอีกทั้งการหาอาหารที่เปลี่ยนไป จากการหาอาหารภายในป่า กลายเป็นต้องล่าสัตว์กิน นอกจากปัญหาที่อากาศร้อนมากๆแล้ว ปัญหาการกินอาหารก็เป็นส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เช่นกัน มนุษย์เราไม่ได้ถูกสร้างมาเหมือนเสือเหมือนสิงโต ที่จะวิ่งล่าสัตว์ได้ด้วยความเร็วตั้งแต่เกิด มนุษย์เราเคยเป็นลิงในป่ามาก่อน ขาพวกนี้เป็นขาสองขาที่ไม่สามารถวิ่งเร็วได้ จะให้ปรับความเร็ววิ่งไล่ล่าสัตว์ตอนนี้วิวัฒนาการก็ทำไม่ทันแล้ว วิวัฒนาการก็เลยแก้ปัญหาให้เรา โดยใช้วิธีหลักๆสองวิธีนะครับ ก็คือทำให้เราวิ่งได้นานยิ่งขึ้น และก็ทำให้เราสามารถสื่อสารทำงานเป็นทีมได้ดียิ่งขึ้น การวิ่งให้นานยิ่งขึ้นนี้ ร่างกายเราก็ต้องทนความร้อนได้ดีมากๆเช่นกัน ฉะนั้นพอเราลองมาดูแล้วนะครับ เนื่องจากอากาศที่ร้อนจัด พร้อมกับการที่วิ่งที่ยาวนาน ร่างกายที่ร้อนเป็นอย่างมาก ขนพวกเนี้ยก็จะทำให้เราระบายความร้อนออกมาไม่ทัน ร่างกายเลยก็ต้องเปลี่ยนขนให้เล็กแล้วก็บางลง สาเหตุที่ผมบอกว่าเปลี่ยนให้เล็กและบางลง เพราะร่างกายเราไม่ได้สลัดขนทิ้งอย่างที่คนเข้าใจกันนะครับ เพียงแค่มันเล็กและบางลงมากๆ จนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเท่านั้นจำนวนเส้นขนในร่างกายเราเนี่ยยังมีจำนวนเทียบเท่ากับลิงชิมแปนซี ก็คือประมาณ ห้า ล้านเส้นอยู่เหมือนเดิมครับ คราวนี้ร่างกายก็ได้สร้างระบบใหม่ขึ้นมา ก็คือเหงื่อ มนุษย์เราแทบจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวนะครับ ที่มีเหงื่อมากที่สุดในโลก เหงื่อพวกนี้และระบบระบายความร้อนใหม่ของเราเนี่ยครับ ก็ทำให้เรากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิ่งได้นานที่สุดในโลก อย่าแปลกใจนะครับ มนุษย์เราไม่ได้วิ่งเร็วที่สุดในโลก ยังแพ้เสือสิงโตอยู่ดี แต่สัตว์พวกนั้นวิ่งเร็วๆสักพักแล้วก็ต้องหยุด ไม่สามารถวิ่งต่อเนื่องนานๆได้ แต่เราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถวิ่งได้นานมาก ดูจากการแข่งขันวิ่งร้อยกิโลวิ่งห้าร้อยกิโลที่ผ่านมาก็ได้ครับ มนุษย์เราทำไปได้ยังไง เพราะว่าระบบระบายความร้อนของร่างกายของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากนั่นเองครับ นอกจากระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้นมากๆแล้ว การสื่อสารยังเป็นส่วนสำคัญทำให้มนุษย์สามารถเอาชีวิตรอดในทุ่งหญ้าสวานาและล่าหาอาหารได้ มนุษย์เรามีความสามารถในการทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นใบหน้าที่เกลี้ยงเกลาไร้ขนเนี่ยสามารถแสดงสีหน้าได้ชัดเจน สื่อสารได้เข้าใจง่าย เพียงแค่สีหน้าก็รู้แล้วว่าเรารู้สึกยังไง ทำให้มนุษย์ที่มีใบหน้าที่เกลี้ยงเกลานั้น มีโอกาสมีชีวิตรอดได้มากกว่า สามารถหาอาหารได้ดีกว่า และสามารถสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้ดีกว่า เพราะฉะนั้น ดี เอ็น เอ ที่มีใบหน้าที่เกลี้ยงเกลานี้ ก็จะมีโอกาสส่งต่อให้กับลูกหลานได้เหมือนกันครับ คราวนี้เราได้ฟังถึงทฤษฎีวิวัฒนาการแล้วว่าการเอาตัวรอดทำให้เส้นขนเราน้อยลงได้อย่างไร แต่เหตุผลในการเอาชีวิตรอดเนี่ยเป็นเหตุผลเริ่มแรกที่ทำให้มนุษย์เราเริ่มสลัดขนออกไป แต่ว่าภายหลังการที่ตัวเรามีขนน้อยๆเนี่ยกลายเป็นเกิดจากการคัดเลือกทางเพศแทน คืออย่างนี้ครับ การที่เรามีขนน้อยๆเนี่ยจะทำให้เรามองเห็นเห็บหมัดและปรสิตตามร่างกายได้ง่าย ลิงของเราจะหาคู่สักคนหนึ่งเขาก็ต้องอยากได้คู่ที่มีสุขภาพที่แข็งแรง มีเชื้อโรคน้อยๆ การที่คู่ของเรามีขนน้อยๆนั้นทำให้เราดูออกได้ว่าคนนี้มีสุขภาพที่ดี หรือว่ามีสุขภาพที่ไม่ดีได้ง่าย ฉะนั้นคนที่ร่างกายเกลี้ยงเกลาไร้ขนก็จะหาคู่ได้ง่ายกว่า ทำให้พวกเขาได้ส่งต่อพันธุกรรมในการมีขนน้อยต่อไปเรื่อยๆชั่วลูกชั่วหลานทำให้มนุษย์เราปัจจุบันนี้แทบจะมองไม่เห็นขนเลยครับ แต่เราก็ยังเหลือขนอยู่ในตามร่างกายบ้างนะครับในบางจุดที่ยังสำคัญจริงๆ เช่นขนรักแร้ที่นักวิทยาศาสตร์ก็วิเคราะห์กันว่ามันช่วยลดการเสียดสีของบริเวณรักแร้ได้ และบางก็เชื่อว่ามันสามารถช่วยปล่อยฟีโรโมนเพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามได้ แต่เรื่องฟีโรโมนเนี่ยยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะครับ ยังไม่มีหลักฐานในเรื่องนี้ชัดเจน พอพูดถึงเรื่องนี้แล้ว เราก็ต้องพูดถึงเรื่องขนในอวัยวะเพศ ขนพวกนี้มีหน้าที่ในการป้องกันสิ่งสกปรกที่จะมาโดนอวัยวะเพศอันบอบบางของพวกเรา รวมถึงช่วยลดการเสียดสีในเวลามีเพศสัมพันธ์กัน นักวิทยาศาสตร์ยังเชื่อว่าขนพวกนี้ยังมีหน้าที่ในการปล่อยฟีโรโมนเช่นกัน แต่เหมือนเดิมครับ มันยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเหมือนเดิม จากนั้นเรามาพูดถึงพวกหนวดเครากันบ้าง หนวดเคราพวกนี้เป็นขนที่เรียกว่า androgen hair หรือว่าขนที่เกิดจากเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชาย ในการเลือกคู่ของผู้หญิง เขาจะเลือกผู้ชายที่มีฮอร์โมนทางเพศสูงไว้ก่อน พอฮอร์โมนทางเพศสูง แปลว่ามีสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้นเวลาผู้หญิงมองผู้ชายที่มีหนวดเคราที่เข้ม ก็จะมองคนนี้โคตรแมนเลย เพราะว่าคนเนี้ยมีฮอร์โมนทางเพศที่ดี มีสุขภาพที่ดี เหมาะที่จะเป็นพ่อของลูก ถัดมาเราก็จะพูดถึงเรื่องคิ้วกันนะครับ คิ้วเนี่ยเราเห็นหน้าที่ของมันชัดๆอยู่แล้ว ก็คือการป้องกันเหงื่อไม่ให้โดนตา เป็นหน้าที่สำคัญมาก เพราะว่าการที่เหงื่อโดนตาแล้วทำให้ทัศนวิสัยไม่สะดวก แน่นอนว่าการล่าสัตว์ในยุคอดีตคงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่คิ้วก็ยังมีอีกหน้าที่หนึ่งนะครับ ก็คืออย่างที่เราพูดกันไปแล้วก็คือการสื่อสาร เชื่อกันว่ามนุษย์เนี่ยที่เป็นลิงที่พัฒนามาเพื่อล่าสัตว์แข่งกับสิงโตและเสือ พวกมนุษย์สามารถเอาชนะเสือและสิงโตกันได้ เพราะความสามารถในการทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมนั้นมาจากการสื่อสารที่ดี นอกจากภาษาพูดที่เราไม่เหมือนใคร ภาษามือที่สำคัญคือสีหน้า คิ้วเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการแสดงอารมณ์ของมนุษย์ครับ แล้วการที่มีแค่คิ้วและใบหน้าที่เกลี้ยงเกลาอย่างที่ได้พูดกันไปแล้ว ก็สามารถทำให้มนุษย์นี้สามารถสื่อสารกันได้ง่าย ได้ดีและยืดหยุ่นกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ ทำให้สามารถทำงานเป็นทีมและวางแผนที่ซับซ้อนได้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เรากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหารจนได้ครับ เพราะฉะนั้นการมีขนน้อยๆเนี่ย นอกจากเรื่องอุณหภูมิของร่างกายแล้ว มันยังเกี่ยวข้องกับการล่าสัตว์ การเอาชีวิตรอด การวิ่งยาวๆ รวมถึงการเลือกคู่ด้วย เมื่อเอาทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันแล้ว นั่นเป็นสาเหตุที่มนุษย์เราทำให้ขนเราเล็ก แล้วก็บางยิ่งกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ถึงเป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้เราอยู่รอด แล้วก็สามารถขยายพันธุ์จนครอบครองโลกได้อย่างทุกวันนี้ แต่ส่วนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือบนเส้นผมครับ เพราะในหัวเราเนี่ยมีสมองอยู่ และสมองเป็นอวัยวะที่ไม่เหมือนเพื่อน เพราะมันเซนซิทีฟกับอุณหภูมิมาก ร้อนเกินไปนิดเดียวก็ไม่ได้ หนาวเกินไปนิดเดียวก็ไม่ได้ ลองคิดถึงตอนที่เรากินไอติมแล้วเย็นขึ้นสมองดูสิครับ ด้วยความที่สมองมันอ่อนแอมาก มันเลยต้องการการดูแลอุณหภูมิเป็นพิเศษ เราก็เลยสร้างเส้นผมขึ้นมาเพื่อในการควบคุมอุณหภูมิ เพราะว่าเหงื่อมันทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอสำหรับการควบคุมอุณหภูมิในหัว ผมเลยต้องมาทำหน้าที่นี้แทน ในวันที่อากาศหนาว เส้นผมก็จะช่วยให้ความร้อนไม่ระบายออกจากร่างกายเร็วเกินไปนัก ส่วนในวันที่อากาศร้อน เส้นผมก็จะช่วยให้แดดไม่สามารถส่งความร้อนเข้ามาในหัวเราได้เร็วเกินไปนัก ลองนึกว่าตอนนั้นเราอยู่ในทุ่งหญ้าสะวันนายุคโบราณหลายล้านปีก่อน ยังไม่มีใครที่จะคิดค้นบ้านคิดค้นหลังคาขึ้นมาได้ หัวของเราต้องเจอแดดล้วนๆนะครับผม เส้นผมนี้ก็เหมือนกับเป็นหมวกธรรมชาติของเรานั่นเอง เชื่อกันว่าในยุคแรกๆนั้น เส้นผมของเราเนี่ยจะเหมือนกับชนเผ่าแอฟริกา เพราะมันมีหน้าที่ที่บังแดดได้ดี เสร็จแล้วด้วยความหยิกของมันทำให้ลมสามารถพัดผ่านหัวเราได้ง่าย ทำให้ลมเย็นเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิของสมองเราได้ดีกว่า แต่เมื่อเราได้ย้ายถิ่นฐานกระจายกันไปทั่วโลก ในบางพื้นที่ภูมิอากาศก็จะไม่เหมือนกับสิ่งที่ร่างกายเราพัฒนามา ผมก็เลยแปรเปลี่ยนสภาพไปตามภูมิอากาศนั้นๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมนุษย์สามารถคิดค้นหลังคาบ้านและที่อยู่อาศัยได้ รวมถึงยังคิดค้นหมวกได้อีก ทำให้เส้นผมเหล่านี้ไม่ได้ใช้งานตามหน้าที่ที่มันต้องการแล้ว มันก็เลยมีหน้าที่อื่นเพิ่มเติมมาเช่น การแบ่งพรรคแบ่งพวก บอกว่าใครเป็นฝ่ายไหน แฟชั่น หรือแม้แต่ความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเส้นผม รวมถึงมันสามารถบ่งบอกสุขภาพของเจ้าของได้อีกด้วย ดังนั้นต่อไปนี้ทุกครั้งที่เราหยิบกรรไกรขึ้นมาจะตัดผมนะครับ ให้เราพึงระลึกไว้เสียว่ากว่าที่ผมเราจะวิวัฒนาการมาถึงทุกวันนี้ มันได้ช่วยชีวิตของเรามามากมายแค่ไหนแล้ว และมันได้ช่วยเผ่าพันธุ์ของเราให้รอดชีวิต และสามารถไต่อันดับขึ้นไปอยู่ที่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารจนได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ในคลิปต่อไปหลังจากที่มนุษย์เรามีผมแล้ว ผมมีความสำคัญทางด้านวัฒนธรรมของมนุษย์อย่างไรต่อไป โดยทั้งหมดนี้ที่ผมได้เล่ามานะครับ ขอให้พึงระลึกไว้เสมอว่า มันเป็นเพียงทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นคว้ามาจากหลักฐานที่มีที่หาได้ในทางอดีต ซึ่งหลักฐานทั้งหลายนั้น บางอย่างก็สูญหายไปตามกาลเวลา ไม่สามารถค้นพบได้แล้ว เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีณปัจจุบันนี้ ในอนาคตถ้าหากนักวิทยาศาสตร์ค้นพบหลักฐานใหม่ๆ ก็จะเกิดทฤษฎีใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ผมเล่านี้ ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยครับว่าอยากให้คลิปต่อไปเรามาเล่าเรื่องอะไรกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ